จับฉ่ายทุกคนจะบอกว่าเฮียกินที่ไหนก็ไม่เหมือนฝีมือเขาเพราะเป็นแม่ของเรา
อร่อยไหมไอโบบอกมาแล้วจะหยุดยังไงวะ
มาถึงก็เอาหมูลงไปผัดแบบนี้โอ้ย มา
อะไร
ตกใจหมด
ดูแขนแม่อย่าเล่นกับน้ำมัน
นี่ทุกคนดูแม่ทำอาหารให้ลูกกินจนแขนไปแบบเนี้ย
สังเกตว่าแม่จะใส่น้ำไม่เยอะนะคะทุกคน
เพราะผักมันจะออกมาจากน้ำ
เพราะว่าผักมันจะออกจากน้ำ ผมงงดิครับน่าจะเป็นที่เดียวในโลกทุกคนหมูกระทะซุปจับฉ่าย
มึงก็มั่วดีเนาะมึงก็มั่วดีเนาะ
ใช่ แล้วกว่าเราจะได้กินกันล่ะ
ก็เดี๋ยวเสร็จเราก็ต้มอีกหม้อ
อะไรคะลูก
ขอโทษนะ
ขอโทษค่ะอาม่าขอโทษค่ะ
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย เอาอีกแล้วลูกกูโอ้โห
แม่ยังกินไม่ได้มันไม่สุก
หมูสุกแล้ว
ใช่มันอยู่ใกล้กับหมูไม่สุก
ให้เขาเป็นเถอะ อุ้ย
อุ้ยถ้ามีแต่เรื่องก็ไม่ต้องคุยกันแล้ว
คือเฮียน่ะตื่นมาหิวข้าว
เดี๋ยว
ไม่พูดจริงๆเฮียไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเลยนะแต่เฮียตื่นมาถามบุ๊กบอกมาวันนี้มีอะไรกินไหมอะไรเงี้ย
นี่ไงไข่
แล้วดูสิ่งที่ได้ดิ
ไม่มาจะไปกินไข่ตอนเช้า
เอาไข่มาให้เฮียกิน
ไข่มันก็มี
พอถามบุ๊กบอกว่าตอนเช้าอ่ะมีอะไรกินไหมบุ๊กบอกว่าเอาไงอ่ะป้าจะไปซื้อข้างนอกไหมอะไรเงี้ย
ซื้อทำไม
ไม่ใช่เดี๋ยวฟังก่อนดิว่าจะไปซื้อข้างนอกไหมเพราะว่าอะไร
ไปดูในครัว
ไม่ในครัวไม่มีเดี๋ยวก่อน
นี่ก่อนแม่ตรงเนี้ยมีไข่กี่ฟอง
ไข่สองใบ
อันนี้ไข่เฮีย ไข่ในมือแม่จะเป็นไข่เจียวได้ไหม
ไม่ได้
เห็นไหมอ่ะชัดๆเฮียแค่ขอไข่ใบเดียวใบละสามบาทเนี่ยขอเป็นไข่เจียวได้ไหม แม่ทำอะไรให้วันนี้
จับฉ่ายอร่อยมากเลยแบบอย่างนี้เลย
เมื่อเช้าว่าตื่นมาก็ถามบุ๊กแล้วบอกว่ามีอะไรกินไหมบุ๊กบอกว่า
สั่งบุ๊กแล้วนะเอาให้
ไม่บุ๊กบอกว่ามีมีจับฉ่ายบุ๊กก็พูดอย่างนี้เลยบอกว่ามีจับฉ่ายแต่ไม่รู้ว่า
อะไร ก็เอา
เสียชอบแกงเขา
จับฉ่ายพริกป่นน่ะ
เอาดีๆแม่ทำให้บ้าเหรอหรือว่าทำไม่มันเหลือก้นหม้อป่ะ ไม่แล้วไข่ในมือเนี่ยใบกี่บาท มันรักจังเลยไข่ในมือเนี่ย
มากินตอนเช้าแล้วต้ม
จะเป็นไข่เจียวได้ไหมถ้าสองใบอะไรอย่างเงี้ย
กินจับฉ่ายก่อนแล้วจะลืมไข่เจียว
ทุกคน
มันเรื่องเยอะน่ะ
จับฉ่ายที่แม่ทำให้เฮียกินเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดู
อร่อยมาก
บางทีมาตื่นมาใช่ป่ะเรารีบไปทำงานไงเรานัดลูกค้าไว้สิบเอ็ดโมงเที่ยงอย่างเงี้ย
น่ะมันถึงไม่ได้กิน
ก็ใช่ไงบางที
ก็ไม่ได้ทำไง
แต่แม่ต้องเข้าใจว่าเอ้ยเออลูกมีงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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  ไม่ได้คิดอย่างนั้น
แต่คิดยังไงคิดแบบว่า
เราไม่รู้ไงว่าเขาไม่ได้แจ้งเราว่าเขาเช้านี้เขาไม่กินนะ
แม่ก็ไม่แจ้งเหมือนกันกลางคืนอะว่าจะทำอะไรให้กินเมื่อคืนเจอกันก็ไม่แจ้ง
บางวันทำบางวันไม่ได้ทำไงบางวันก็แบบถ้าทำมาแล้วแบบไม่กินไม่
อ่าไม่กินเสร็จปุ๊บ
เขากินเขาจะถ่ายลง
หน้าเขาจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วถ้าเกิดเห็นเราไม่กินนะ
ก็เนี่ยมาเดินไปดูหลังบ้านแล้วจะไปเก็บแล้ว
ได้จะไปเก็บแล้ว
เออ
ตอนนี้เที่ยงยังไม่ได้กินจะเก็บ
สั่งอี้แล้วเก็บข้าวเข้าหม้อแล้วเข้าตู้เย็นด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเสีย
แม่บ้านไหนอะทำกับข้าวให้ลูกตื่นมาแล้วรีบไปทำงานอีกสองวันไม่ทำให้เลยอะไร
ก็ไม่ได้กินอีกเลย
ก็ไม่ได้กินอีกเลย
จะทำทำไมก็ทำแล้วไม่กินก็ไม่ต้องทำไอ้เราอุตส่าห์ไปตลาดแต่เช้ามืดเลยไม่ไปซื้อไง
จริงเหรอไปตลาด
ตั้งใจเออไปก่อนตอนหกโมงอ่ะแล้วก็เอากลับมาต้มอ่ะ
เพื่อให้ลูกๆสามคน
ให้ลูกๆได้กินข้าวก่อนแล้วไปทำงาน
แล้วทำแค่จับฉ่ายอย่างเดียว
จะไปทำทำไมเยอะแยะจับฉ่ายก็เหลือเพียบเป็นหม้อแล้ว
ขอไข่เนี่ยเนี่ยไอ้ไข่เนี่ยถุงไอ้หิ้วอยู่นั่นน่ะทุก อันนี้ขอสองใบก็ไม่ได้
ไข่ลวกมา
เออว่าขอสองใบกินกับจับฉ่ายนะน้ำพริกเนี่ย
อายุเยอะแล้วต้องกินไข่เยอะๆโอ้โหเยอะนี่หว่า
โอ้โหนี่คือจับฉ่ายของแม่แล้วมีน้ำจิ้มด้วยโอ้โห
ใช่
ทุกคนเดี๋ยวมาดูครับนี่ฮะจับฉ่ายทุกคนจะบอกว่าเฮียกินที่ไหนก็ไม่เหมือนฝีมือเขาเพราะเป็นแม่ของเรา
อร่อยไหมไอโบบอกมาแล้วจะหยุดยังไงวะ
เป็นไงคะ
แล้วต้องจิ้มด้วย
มันเป็นรสมือเขาที่มัน
อือหือ
ผักมาละลายอ่ะ
อืม อร่อยมาก
แล้วทำไมไม่กินกันเมื่อเช้าถามจริงจะไป
มันไม่รู้ว่าแม่ให้
เพิ่งลงมาค่ะเขาลงสายวันนี้แม่เขาบอกเขาขอโทษนะเขาตื่นไม่ไหว
เนี่ยมาถึงไม่ทำไง
ไม่มันไม่รู้แม่จะทำให้บ้านยังไงเพราะปกติแม่ก็ทำให้อยู่แล้วไงแต่วันเนี้ยป้าก็ทำให้ไง
เฮ้ยอร่อยมากทุกคนคิดภาพนะผักมันแบบว่าเปื่อยๆแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะปรุงรสไปถึงในผักอะ
ละลายเลยอ่ะ ทุกคนอ่ะดูหมูสามชั้นนี่
อืม
เฮ้ยนี่เราจะทำคลิปนะเนี่ยวันเนี้ย นี่ทุกคนดูพริกป่นครับแล้วก็ราดแบบนี้อือ
เฮ้ยผักคือนุ่มเปื่อยมากเลยอะ
อืมบุกเก็บไปกินเลยนะ
อือหือ
ดูเป็นไงครับนี่คือกับข้าวเรียวๆบ้านเราเลยนะ
อร่อยมาก
แม่เขาทำให้อย่างนี้น้ำจิ้มอันเนี้ยคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือมันอร่อยมากแล้วเป็นพริกป่นแบบพริกป่นคั่ว ทุกคนดูคำนี้ดิ
โอ้โห
อืม
ใครอยากกินคอมเมนต์เข้ามาขายเป็นกล่องกล่องละ
อืมอร่อยมาก
เอาอีกแล้วแล้วพอเขาคอมเมนต์เข้ามาก็ไม่ทำให้เขากิน เนี่ยรับเปิดออเดอร์ หนึ่งพัน
อื
กล่อง
อืม
ม
ทำกันไปเดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรแล้ววันๆอ่ะ
แม่จับฉ่ายอร่อยมาก มาดูแล้วหมูกระทะซุปจับฉ่าย
แม่ซุปเหลือเยอะป่ะ
<laughs> แม่ขอยืมก่อนพรุ่งนี้
เหลือเยอะ
ได้
ค่อยต้มใหม่
ได้
ทุกคนวันนี้เฮียจะทำคลิปคือที่คุยกันตั้งแต่เมื่อวานนะ
อืม
เป็นหมูกระทะเพราะอยากกินหมูกระทะมากหมูกระทะไม่พอทุกคนเราจะทำกินกับมาม่าต้มยำกุ้งค็อกเทล
อือหือ อืม
แต่เมื่อกี้แม่บุ๊กจะมาเปลี่ยนแปลงบอกว่าเอาซุปจับฉ่ายมาทำแทนหมูกระทะสามชั้นจับฉ่ายอะไรเดี๋ยวคลิปของเฮียเนี่ย
อืม
A few moments later.
ทุกคนเมื่อกี้เรานั่งปรึกษากันเรียบร้อยแล้ววันนี้แม่จะแจกสูตรต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นสูตรที่เรากินอยู่เนี่ยอันนี้คือเลียวมากสดมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อวัตถุดิบในการทำต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นอันนี้ไปดูกันครับ อ่าตอนนี้ทุกคนเรียวๆเลยฮะทุกคนดูครับวิธีการทำต้มจับฉ่ายสูตรแม่ม้ามาดูด้วยนะไอ้ที่โยนนี่คืออะไรผักอะไร
เว้ยโทษโทษ ผักขม
อ่าอันนี้คือผักโขมผักโขมเลยเหรอ
ผักขม
อ่านี่คือผักโขมที่เรากินกันยุ่ยๆนะ
ใช่
คือผักอันนี้เลย
มันคิดว่าเป็นผักกาดเขารู้ปะ
ใช่ตอนแรกคิดว่าผักกาด
แม่บอกไม่ใช่ผัก
ตอนนี้จะไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าแม่เขาไม่รอแม่เขาแบบฟุบฟับฟุบฟับดูให้ทันนะครับ
บุ๊กเปิดแก๊สเลยนะ
วิธีการหั่นผักทุกคนแบบนี้เลยผักโขมใช้เยอะไหม
ก็ประมาณนี้หมดอ่ะ
อันนี้คือสูตรทำขายเลยนะแล้วนี่คือหมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้
ใช่
อ่าทุกคนนี่ครับ
แต่เราจะผัดเฉพาะผักขมนะเราไม่ผัดผักอื่น
มีทั้งหมดกี่ผัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกผัก
โอ้โห
เจ็ดผักเจ็ดผัก
ส่วนแม่บุ๊กก็อยู่ตรงนั้นครับทุกคนนี่ขั้นตอนแรกคือต้องทำอะไร
ไม่
แม่บอกว่าหมูต้องหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะทุกคน
เท ใช่เดี๋ยวมันเละเทใส่เลย
อ่ะ มาถึงก็เอาหมูลงไปผัดแบบนี้โอ้ย มา
อะไร
ตกใจหมด
ทำไม
มา
แม่ไม่ต้องใส่น้ำมันเหรอคะ
เดี๋ยวมันออกใส่นิดนึง
อ๋อ
อ่ามาถึงก็เอาหมูลงไปแบบนี้อ่ะมันจะเรียวๆกันนะทุกคนนี่ดูแม่บุ๊คครับก้มหยิบครับเครื่องปรุงของเขาตรงนี้หมดเลยส่วนแม่ก็หั่นผักตรงนั้นฮะ หมูสามชั้นผัดน้ำมันคุณคิดว่าวันนี้จะรอดไหม
ไม่รอดค่ะ
เฮ้ย เหมือนป้าเป็นนี่รายการมาสเตอร์เชฟไง
เฮ้ยสนุกอ่ะจริงๆทำอาหารก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไงอ่าแม่มาแล้วเอาละ
มึงจะขุดมันทำไม
เอาแล้วแม่มาแล้วก็คือเอาหมูมาวางกับกระทะแบบนี้
มันจะมีสีไม่ไหม้เห็นป่ะ
อ่าอ่าโอเค
อ่าไม่ไม่ต้องไปคนมัน
วางแบบนี้ เป็นหมูแบบสดๆเลย
แล้วถ้าไม่สดอะคะ
ถ้าไม่สดต้องผ่อนใช่ไหมแม่
ใช่ก็
อ่าผ่อนกี่เดือน
สิบเดือน
สิบเดือนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
แฮ่แฮ่แฮ่
ดูแขนแม่อย่าเล่นกับน้ำมันนะบอกเลย
นี่ทุกคนดูแม่ทำอาหารให้ลูกกินจนแขนไปแบบเนี้ย
ไม่ดูสีเห็นไหม
อ๋อ
เออ
ให้มันเป็นสีแบบนี้
ใช่แล้วมันจะสวยงาม
เอาละ
มันจะหอม
เคล็ดลับของแม่ทำให้ผักขมไม่ขมก็คือเอาไปผัดก่อน
อ่านั่นแหละบุกใส่เลยเฉพาะฝั่งนี้นะ
อ่าแม่บุ๊กจำสูตรนี้นะม้าต้องเป็นครัวของบ้านเราต่อไปนะ
อ่าใส่ไป
แต่มาไม่
เอาละ
แม่
ห่วงผักนี้มากเลยทุกคนเนี่ยแม่เรียกว่าผักโขม
เออเนี่ยไหม
มันคือผักอะไร
อ่ะ
ต่อไปเราจะหาซื้อเองเป็นหรือเปล่าผักอันเนี้ยถ้าไม่มีเขาไม่ยอมทำเลยนะทุกคน
ไม่ทำไม่ได้เลย
ใช่ใส่ลงไปให้หมดครับอ๋อถ้าไม่มีผักนี่ทำไม่ได้เลย
อืม
เขาไม่ทำเขาบอก
ก็ไม่ใช่จับฉ่าย
อ๋อจับฉ่ายก็คือต้องใส่ผักนี้ด้วย
พอแล้วพอแล้ว
แม่มันมีตรงนี้อีกข้างโรงเรียน
แค่นี้ อันนี้ผัก
อันนั้น
หมด
คะน้า
ผักคะน้าม้ามันแยกออกไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
แยกไม่ออกแล้วเดี๋ยวผักโขมผักคะน้านี่ฮะทุกคนผักโขมลงไปผัดแล้วมันจะไม่ขม
ใช่
ใส่น้ำปลาลงไปประมาณนี้นะ
ใส่ต้องใส่อย่างนี้นะ
อ๋อ
อ๋อ โอ้โหดูครับการใส่น้ำปลาของเขานะฮะเค็มปีแน่นอน
แล้วมันจะ มัก
เฮ้ยสองรอบแล้วเหรอแม่
มันหม้อหนึ่งอ่ะ
อ๋อหม้อหนึ่งใช้ใหญ่หน่อยอ่าทุกคน
แม่แล้วถ้ามันเป็นเหยาะอะคะ
หยอดแล้วก็วนสองสามรอบ
อ๋อก็คือบีบสองรอบอย่างนี้
อ๋อ แม่มันยังอยู่นี่อีกนะเนี่ยผักโขมแม่
ไม่ไม่ไม่นี่ผักคะน้าพังอยู่นี่
ทุกคนมันเลียวมากเลยตอนนี้
บุกใส่บุกใส่บุกใส่นี่
อ่ะตอนนี้กำลังผัดอันนี้อยู่คือต้มน้ำไปด้วย
อ่า ใช่อันนี้ใส่ไป
แล้วถ้าต้มน้ำเดือดแล้วปุ๊บใส่อะไร
ใช้เท้า
ใส่ใส่เท้า
อ่าใช้เท้าแต่แม่ใช้มือนะอ่าโอเคนี่ครับเอาใช้เท้าลงไปต้มเทลงไปเลยครับ
เดี๋ยวเลยเทหมดเลย
อย่างนั้นแหละเออโอ้โหแล้วก็ใส่กระหล่ำลงไปแบบนี้ทุกคนนี่เอาไปต้มกับใช้เท้านะฮะ
ตามด้วยอะไรคะ
ใช่
ส่วนฝั่งนี้กำลังผัดอยู่นะครับ
ผักครับผัก
ผักโขมกับหมูสามชั้นใส่น้ำปลาสองรอบ
ใช่แล้วก็
อ่า
เดี๋ยวใส่
ใส่เรียบร้อย
อะไรต่อคะ
อ่า
ยัง
สังเกตว่าแม่จะใส่น้ำไม่เยอะนะคะทุกคน
อ่า
เพราะผักมันจะออกมาจากน้ำ
เพราะน้ำมันจะออกจากผัก เพราะว่าผักมันจะออกจากน้ำ ผมงงดิครับ มันต้องเป็นน้ำออกมาจากผัก แต่นี่คือผักออกมาจากน้ำมันเป็นยังไงผักออกจากน้ำ
ก็สลับเอาได้
ก็สลับเอาได้ เฮียบอกแล้วว่าแม่ถ้าจะแจกสูตรนะที่บ้านจำไม่ได้เพราะอย่างเงี้ยเขาจะพูดกันวนไปวนมาแล้วเขาจะทำ
เห็นไหมเยอะไหมแล้วมันหดอยู่แค่นี้
ไม่เป็นขั้นเป็นตอนนะเขาจะทำของเขาไปเลยเขารู้ว่าเขาทำแบบเนี้ยเขาจะไม่คิดว่าเขาถ่ายคลิปอยู่นะเขาจะคิดว่ากูจะทำให้เสร็จอะเออ
ไม่คิดอะ เฮ้ย
เฮ้ย
หมดเลยหมดหมดเออหมด
ใส่ผงปรุงรสไปหนึ่งถ้วย
รสชาติจะเป็นไงคะ
ไม่พอด้วยนะ
โอ้โห คอแห้งผมร่วงกันหมด
พาด
หลังจากใส่ผงปรุงรสเสร็จเรียบร้อยปุ๊บใส่อะไรต่อโอ้โหแงะด้วยด้วยปากครับทุกคนอ้าวแกะแบบนี้เลยครับใส่ซีอิ๊วฝาเขียวลงไปแบบนี้นะครับนับเอานะครับว่ากี่หยดนะครับเขาจะไม่บอกนะครับว่าใส่เท่าไหร่กูจะใส่แบบนี้แหละ
เดี๋ยว เห็นไหม
กูจะใส่แบบเนี้ย
มันจะจำได้ไหมอะบอกว่า
มาจำไม่ได้นะจำให้ได้นะอ่ะกูจะใส่แบบนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละทุกคน เราก็จะเอาอันนี้มาใส่กระมังนี้เพื่อย้ายฝั่งมาใส่ฝั่งนี้
ต้อง
มาก็ตักอันนี้แล้วก็โยนลงฝั่งนี้ไปเลยสิ
ไม่ได้อย่างนี้มันแบบภาพสวยกว่า
อ๋อ
ซีอิ๊วขาวมีก็ไม่บอก
อ่ะเติมมาลงไปแล้วดู อะไรอันนี้อะไร
มาว่ามันจำไม่ได้แล้วแหละป๊าป๊า
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวหยอดลงไปครับแล้วก็ อือเอาฝั่งนู้นนะครับทุกคนที่เราผัดนะฮะย้ายมาใส่ฝั่งนี้โอ้แม่เจ้าเหนื่อยมากการถ่ายแม่ทำอาหารเนี่ยทุกคนเพิ่งรู้ว่าจับฉ่ายทำแบบนี้
อืม
เฮ้ยถ้าเราไม่ทำวันนี้เราไม่รู้นะเนี่ย
มาก็ไม่รู้ใช่มาบอกแล้วว่าถ้าวันนึงไม่มีเขาแล้วก็คือสูตรอาหารหายไปกับเขาเลยนะ
ใช่
เฮ้ย
ไม่มีใครทำเป็นสักคนเลยนะ
มาหอมแก้มแม่ทีหนึ่ง
ให้มันหาย
จริงมายังบอกเขาเลยทุกวันนี้มาอยากได้สูตรหมี่ซั่วเขาหมี่ซั่วเขาคืออร่อยมากนะทุกคน
เขาคงบอกมาหรอกอุ้ยอะไรวะ
เอ้า เขาบอกเขาจะสอนต้องมา
วันหลังมาผัดกัน
เออวันหลังแม่จะทำอ่ะ
หมี่ซั่วหมูกรอบ
โอ้โหย
เขาหายไปเลยนะป๊าสูตรเขามาบอกให้
หมี่ซั่วหมูกรอบโคตรอร่อย
อันนี้เสร็จแล้วคือเสร็จเลยเหรอ
เดี๋ยวใส่นี่ไง
อะไรอีกอ่ะ
เนี่ย
โอ้โหสารพัดผักทุกคนดูครับตรงนี้ครับอันนี้ใส่อะไรครับ
ใส่ผักหลายๆอย่าง
ใส่ผักเพิ่มลงไป
อ่า
ตอนนี้ก็ใส่ลงไปเลย
อีก
ใส่ทุกอย่างเลยทุกคนตรงนี้มี
ผักเจ็ดชนิดป้าจำได้ไหมมีอะไรบ้าง
อันนี้มีคะน้ามีขึ้น
อืม
อ่า
ช่าย
อ่า
อืม
มีผักโขม
อ่าฮะ
แล้วก็มี
อืม
ไชเท้า
ไชเท้า
แล้วผักกาด
อืม
ผักผักกาด
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีอุ้ยทุกคนดูครับจับฉ่ายสูตรแม่แมวครับเสียงปรบมือครับแม่บุ๊ก
อืมต้มข้าวต้ม
เย้
อันนี้คือพรุ่งนี้กินได้แต่ที่เราจะทำหมูกระทะเราจะเอาที่แม่ทำไว้เมื่อเช้านะทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะเอาไปกินวันนี้นะทุกคนเพราะว่าอันนี้ต้องทิ้งไว้ข้ามคืนถึงจะกินได้
ใช่ ใช่ ข้ามคืนพรุ่งนี้ถึงจะกินได้
ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วกินได้เลยนะต้องทิ้งไว้ข้ามคืน
ใช่
ใช่
ที่เฮียทำให้ดูเนี่ยเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาสูตรเนี่ยลองไปทำดูเฮียพูดจริงๆนะเฮียกลับมาดูคลิปนี้ใหม่เฮียก็ทำไม่ได้เพราะอะไรอีลุงตุงนังมากเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
คือมันคือรสมือ
มันคือรุดมือเขาขออนุญาตไปจัดเตาหมูกระทะพร้อมกับน้ำซุปจับฉ่ายมาเทไปกินพร้อมกันไปครับผม
อ่าได้ ได้ เดี๋ยวนะ
มาแล้วทุกคนตอนนี้ครับแม่ปิ้งแล้วครับ
โอ้ยเกียมนี่
เตรียมๆเลยแม่อร่อย
สามชั้นปิ้งปิ้งแบบนี้
อ๋ออย่าไอ้ยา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 
บอกเลยว่าที่เดียวในโลก
ไอ้ยายายา
ไม่เคยเห็นหมูกระทะไอ้จับฉ่ายเนี่ย
เนี่ยเรา
A few moments later.
ทุกคนฝากกดไลค์หน่อยนะครับทุกคนขาเฮียปวดมากตอนนี้
คลิปนี้เสร็จแล้วบ้านเขาจะไปนอนสักประมาณสักครึ่งเดือนนะเขาไม่ได้มาอีกแล้ว
เฮ้ย
ไปรักษาขาค่ะ
อ๋อไปรักษาขา
ให้บ้านบอกเฮ้ย
คือขาแบบตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ป้าอยากกินน้ำจิ้มพริกป่นแม่
นี่
ทุกคนดูครับ
แม่น้ำจิ้มนะคะ
นี่น้ำจิ้มพริกป่นน่าจะเป็นที่เดียวในโลกทุกคนหมูกระทะซุปจับฉ่าย
มึงก็มั่วดีเนาะมึงก็มั่วดีเนาะ
ใช่ เราพยายาม create เมนูให้ไม่เหมือนได้ บีทุกคนดูบีบีมาดิ
ทุกอย่างเขาเลียนแบบจากคนเราหมด
เออเราพยายามทำให้การกินของของทุกคนไม่น่าเบื่ออย่างนี้มีขายไหม
ไม่มี
ทุกคนลองไปทำกินดู
แล้วดูหมูของเราโอ้โห
จับฉ่ายโคตรอร่อย
โอ้ขอบคุณค่ะโมขา โมถูกหวยปะ ไม่ถูกเนาะ
ก็พอบอกแม่ไง <laughs> แม่ก็จะถามแม่บ้านเฮียอยู่นั่นว่าถูกหวยไหมพยายามขอเลขเด็ดเพราะแม่บ้านเฮีย
ไม่มาไปซื้อเบอร์ห้องเองอะห้าสองหนึ่งอะ
เออ ออกไหม
มันออกสองสองหนึ่ง
จริงปะเนี่ย สองสองหนึ่งเหรอ
ฟ้าเราคิดหวยได้
บีคิดหวยได้เหรอบีบีมาแล้วทุกคนกลับมาจากโรงเรียนเรียบร้อยแล้วจะบอกทุกคนว่าแม่บ้านเฮียอยู่บ้านเฮียและเขาอะถูกหวยมาหลายงวดติดมากถูกมาตลอดทุกคนเขาถูกหวยเพราะว่าบ้านเฮียนะเขาแบบเหมือนเขาขออะไรอย่างเงี้ยขอแบบขอข้างบนน่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบ้านเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบนไง
อืม
แล้วเขาบอกว่าเออบอกแล้วข้างบนก็บอกเขามามาเข้าฝันบ้างอะไรบ้างถูกมาตลอดทุกคนงวดนี้พอแม่รู้เขาแม่ไปถามเขาไม่ถูกกันทั้งบ้านเลย
เฮ้ยบาส
ถ้าแม่ไม่ถามเขาอาจจะถูกก็ได้
ไม่ต้องมันก็อย่างนี้แหละ
เขาบอกดวงเราไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกงวดนี้ออกอะไรบีบีบอกมา
ใช่ดวงก็เรา
สามสามห้า
สามสามห้าอ่ะโอเคทุกคนงวดนี้ถ้าใครถูก
อืม สามสี่เท่าไหร่
สามสี่เท่าไหร่
สามสี่สิบสองสามสองสิบแปดสามสิบยี่สิบสามเอ็ดยี่สิบสองสองสองยี่สิบสี่แปดหนึ่งแปดแปดสอง
สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า ไม่งงงง งงหมดแล้ว
คูณ
ใช่เลขคูณมีรู้ได้ยังไง
สองหนึ่งสอง
สองสองสี่
สามสาม
สองสองแปดสองสี่
หกเฮ้ยสองสี่
แปด
สองห้า
หก
สิบ สองห้าหกมาทุกคนขอกินก่อน
ค่ะเขาไม่มีลูก
และเอา
แล้วหมูกระทะจิ้มกับนี่ไงน้ำจิ้มพริกป่นน่ะ
มะพร้าว
มันจะเป็นยังไงอ่ะ วันนี้เฮียดาวมากเลยทุกคนขาเฮียไม่ไหวท้องเฮียก็เสียต้องขออภัยทุกคนด้วยนะถ้าแบบว่า feeling มันไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยต้องขออภัยไว้ก่อนเลยเพราะเฮียตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนดูจริง
ป้าทำไมป้าทำไมเมนูไม่ค่อยสุดยอดเลย
อุ้ย
เอ้าเมนูไม่สุดยอดยังไงอาม่าทำนะเนี่ย เห็นไหมถ้าเกิดแม่เขาทำมันจะสุดยอดแต่อาม่า
เฮ้ย
ไม่ใช่อาม่าทำอ่ะเขาบอกไม่สุดยอดเพราะว่าเขาอยากเก็บไว้กินคนเดียวเออ
เออ
พูดไปเรื่อย
ก็มันแค่ไม่มีซอสอะไรเลย
อืม
ใช่มันมีจิ้มไง
อืมแม่
ก็เหมือนชาบูอ่ะ
บีบีอันนี้จับอะไร
ที่มาเคยทำให้กินอ่ะ
จับฉ่าย
เออ
โอ้ยชอบกินอยู่ปะ
อ่าบีบีชอบกินมันเป็นผักอ่ะลูกต้องกินเยอะ
เมนูโปรดเขาแต่แม่ไม่ค่อยจะทำนะอันนี้เพราะว่า
ใช่
มันต้องใช้เวลาต้มข้ามคืนแล้วกว่าจะได้กินกันอ่ะ
ก็เดี๋ยวเสร็จเราก็ไปต้มอีกหม้อหนึ่ง
อ่า อะไรคะลูก
ขอโทษนะ
ขอโทษค่ะอาม่าขอโทษค่ะ
พูดกับตัวเองพูดไปเลย
ละ เอาอีกแล้วลูกกู โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
หลายครั้งแล้วป๊า
ทำไมอ่ะ
หนูจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วนะ
อ่ะทำไมอ่ะป้าแกล้งอาม่าไม่ได้เหรอ
โอเคถ้าป๊าป๊าแบบไม่ดื้อหนูจะเป็นหนูจะไม่เป็นนางยักษ์เป็นนางฟ้า
อ๋อโอเคต้องไม่ดื้อใช่ไหม
แต่ถ้าดื้อ
เพราะอยากกินเค็มๆอ่ะ
สามชั้นแบบนี้แล้วกินกับจับฉ่ายอ่ะมันจะขนาดไหนเอาตรงตอนแรกเฮียไม่มั่นใจเมนูนี้เลยนะวงพูดตรงเลยนะเพราะว่าอะไรป่ะมันไม่เคยมีไงหมูกระทะกินกับจับฉ่ายมัน
เอาหมูนิ่ม
ไม่ปกติมันก็จะเป็นผักที่อยู่ในซุปอะคือก็คือผักแบบจะเปื่อยๆอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยเราดัดแปลงเป็นจับฉ่าย
เออ
อื
ไง
ม
เออแล้วก็กินกับสามชั้นต้มแบบนุ่มๆอย่างเงี้ย
ทุกคนดูนี่ครับ กินข้าวเย็นมาเพื่อนกัน
อันเนี้ยอยากทำใส่ขวดเลยเนาะทุกคนมันอร่อยแบบ มันเป็นน้ำจิ้มที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
ใส่ขวดอีกแล้ว
ถ้าแม่ไม่ทำขายเนี่ยเฮียจะทำขายแทนแล้วนะ ไม่พูดจริง แล้วเปิดจองออเดอร์ใช้ชื่อแม่ด้วย บอกว่าน้ำจิ้มแม่แมว
ไม่ได้ต้องใช้ชื่อแม่บุ๊ก
อร่อยมากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มนี้เป็นน้ำจิ้มที่แบบมันจะพูดยังไงคือมันเป็นพริกคั่วใช่ไหมพริกป่นคั่วอ่าเดี๋ยวบีบีรีวิวให้ดูอ่ะบีลองชิมดู อ่ะแล้วรีวิวออกมา
ป๊ายังกินไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมกินเผ็ดไม่ได้อ่ะ
ป๊าป๊าจะปอบอกหนูจะกินนะ
อ่ะแล้วตอนนี้กินไม่ได้เหรอ
นะ
สมมุตินะสมมติป๊าตั้งแต่เด็กใช่ไหม
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ้าป๊ากินพริกอะเผ็ดเผ็ดที่สุดในโลกอะ
อืม
ป๊าจะร้องไห้ไหม
อ๋อเขาหมายถึงว่าถ้าเราเป็นเด็กแล้วเรากินพริกอ่ะจะร้องไห้ไหมปาร้องไห้ลูก
อืม
เออนั่นแหละ กินสาโผด
กีสาโปรดแปลว่าอะไรแม่
ฮะ
กีสาโปรด
ไม่รู้ ไม่เคยได้ยินอ่ะ
คือสาผล
คือผลที่มันได้รับใช่ไหม ต้องแปลอ่ะบีบีอ่ะ
คือผลนั่นแหละ
อ๋อคือผลที่ได้รับ
พูดไปเรื่อย
มันอร่อยเนาะ น้ำจิ้มอันเนี้ย
พูดไปเรื่อยโอ้โหครับ หมูกระทะนี่เป็นอะไรที่แบบเนาะมีอยู่คู่ทุกบ้าน
ใช่
ทุกปีใหม่ทุกเทศกาล
จ๋า กินไหม
โอ้โหแฮม่าด้วยเหรอ
ไม่เปิดไม่ได้
ทุกคนเห็นวิธีการทำจับฉ่ายไปเรียบร้อยแล้วไปทำตามนะสูตรนี้ถ้าแม่ไม่อยู่นี่บุ๊กทำได้แล้วเนาะ ใช่ไหมเผื่อเขาไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ย
ไปไหนอ่ะ
ไปพักผ่อนยังไงไปทำบุญยายร้อยวันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย
หลายครั้งละหลายครั้งละ
คือเฮียชอบแหย่แม่แล้วบีบีจะปกป้องอาม่าทำไมบีต้องปกป้องอ่ะ
เมื่อก่อนป้ากล้าเล่นกับเขาอย่างนี้ไหมคะ
โอ้โหแม่กล้าพูดคำนี้เลยเหรอ เฮียเพิ่งมากล้าเล่นกับเขาอ่ะเพราะว่าเขาเริ่มมีความสุขในชีวิตเว้ยจริงๆทุกคนไม่มาโบ้ต้องของเขาทำงานหนักเขาเลี้ยงลูกมาหนักสมัยก่อนแต่เขาเลี้ยงลูกแล้วก็แบบเขาดุมากนะไม่อ่ะจริงๆแม่ดุ แม่ แม่ แม่เป็นคนดุมาก
ไม่ความที่เราเป็นเด็กไงเราก็เลยคิดว่าพ่อแม่ดุพ่อมาก็คิดว่าเมื่อก่อนแม่มาดุมาก
อ่า
ดื้อจะตาย
ใช่แม่ดุมากเฮียไม่กล้าเล่นแบบนี้นะถ้าเล่นแบบนี้โอ้โหไม่รู้จะเจอกับอะไรแต่สมัยเนี้ยคือแม่เราเหมือนเพื่อนแล้วยิ่งอายุเขายิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเขายิ่งหน้าไม่เปลี่ยนอาม่าสวยไหมตอนนี้
เขาบอกไงรู้ป่ะ
อือหือจุบอาม่าด้วย
เขาบอก แม่เมื่อไหร่แม่จะใส่เสื้อคอกระเช้า
อือหือ
ฮะ
ใคร
ไอ้บ้าสมันถาม
ใช่ไงเมื่อไหร่จะใส่
ใส่ทำไม
ผมก็ต้องหยิกหยิก
ใส่เพื่ออะไรอะป๊า
แก่แล้วไง
ป้าคะ
มาสาวอยู่
วิธีดูแลทำยังไงแม่บอกเพื่อนๆหน่อย
ว่ายน้ำกินอาหารที่มีประโยชน์
อ่า อืม
กินปลากินอะไรกินฮื้อไป
คือแปลว่าอะไรคะ
ฮื้อปลาไง
ป่า
อ๋อ
พยายามจะภาษาจีนนะ
กินปลากินผักกินน้ำพริก
ก็กินกันไปดิ อ่ะบีบีข้าวเสียงหน่อย
โอ้ยหิวหมูก็ไม่มีคนเอาหมูให้ไม่รู้จะกินอะไรเบื่อจะตาย
<laughs> พาเสียงกล้วยรอก่อนรอก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวมันกำลังร้อนละ
เออ
อือหือ
พยายามจะข่มขืนไฟให้มันนี่
ข่มขืนไฟ
หมูหมู
โอ้โห
แม่ยังกินไม่ได้มันไม่สุก
หมูสุกแล้ว
หมูอันนี้หมู
ไม่ใช่มันอยู่ใกล้กับหมูไม่สุก
ให้เขาเป็นเถอะ
เฮ้ย
อุ้ย
มันปลาที่อาม่ากินดิบอ่ะอาม่าไม่สุกอ่ะ
ให้อาม่ากินไปเถอะ
อาม่าก็หูดับเลย
ให้เขาหูดับเขาจะไม่ต้องได้ยิน
แล้วใครจะได้ยินล่ะ
ก็ให้อาม่าไม่ต้องได้ยินเขาจะไม่ต้องยินป้าไง
ก็ ป้าหิวข้าวแล้วป้าก็เรียกอาม่าอาม่าไม่ได้ยินไม่ได้ทำข้าวให้ป้า
เลยเนาะ
โอ้เขากลัวม่าหูดับแล้วป้าไม่ได้มีข้าวกิน
แล้วเวลาป๊าป๊าให้อาม่ามาชวนมากินด้วยอาม่าก็จะไม่ได้ยิน
โอ้โหเป็นไง
ใช่
พยายามหน่อยแม่พยายามหน่อย บีบีอายุห้าขวบนะทุกคนและจะหกขวบในเดือนหน้าแล้วนะ
ใช่
แต่ตอนนี้คือแบบเขาความคิดของเขามันไปแบบสิบขวบแล้วอะเฮียก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นไปได้ยังไง
อ้าว
เออจริง
ก็ลูกก็ต้องพัฒนาเนาะ
ไม่เขาพัฒนาเกินไปอะบางทีอะ
ก็ดีแล้วไงเด็กฉลาดชาติเจริญ
เขาคงจำอะ เด็กฉลาดชาติเจริญแล้วตอนเด็กๆม้าเคยกินหมูกระทะไหม
อ้าว
กินเฉพาะมีเทศกาลเท่านั้นแต่เป็นเตาอังโลไม่ใช่เตาอย่างนี้
กินกับแม่กินกับพี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กินกับบ้านน้าที่อยู่ข้างๆบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เป็นเด็กๆที่จำความได้ก็คือแบบเวลามีวันเกิดก็คือกินหมูกระทะแล้วอะ
เดี๋ยวลอง
ใช่
รู้ป่ะตอนมาเด็กๆแล้วยายทำกับข้าวอ่ะ
ฟังครึ่งเชื่อครึ่งไหมอ่ะ
คือ
พูด
ยังไม่ทันเล่าเลย
แกล้งแกล้ง
ยายทำกับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม
ใบพริกกับบุ๊กกินได้นะยายเอามาแกง
อืม
แกงพื้นบ้านของเขาอ่ะ
แล้วเขาดุไหม
คือไม่มีวันลืมเลย
ที่อาม่า
ไม่อยู่
ยายน่ารักไม่เคยดุมาเลยอ่ะ
เออ
แล้วมาม่าบีบีดุไหม
ไม่ดู
ฮะ
มาใจดี
มาม่าใจด
อาม่าก็
ี
เดี๋ยวมาลอง
ใจดี
โอ้โ
ดูไฟนะ
เพราะถ้าเขาดุอ่ะเพราะเขาเพราะว่าเขารักเรา
ห อ่าจำไว้นะลูกถ้าแม่ดุคือแม่รักเราป๊าป๊าดุก็ป๊ารักเรา
แล้วยายชอบผัด ผัดอะไรนะผัดมะละกอ
ป๊าป๊าดูป๊าหวังดีกับหนูเหรอ
เห็นไหมแม่ฟัง
ป๊าป๊าแค่เข้าใจหนูเหรอ
เออ
ใช่
ถึงแม้ป๊าไม่อยากดุป๊าก็ต้องดุเหรอ
ใช่มันมีเหตุผลที่ต้องดุลูก
ไม่
มันเป็นกิจลักษณะของเราเหรอ
เออใช่มันเป็นเจตนาของเราละลูก
มันเป็นกิจลักษณะของเรา คือป๊าป๊าที่ป๊าป๊าดุหนูเนี่ยเพราะว่าอะไรไหมถ้าไม่มีพ่อแม่คอยบอกหนูก็จะไม่รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ
ใช่
แล้วเวลาป๊าป๊าดุเงี้ยบางทีเขาโกรธนะบางทีเขาแบบทำไมป๊าป๊าต้องดุหนูด้วยอะไรเงี้ยร้องไห้อะไรเงี้ยแต่ต้องอธิบายให้ฟังใช่ไหมว่าถ้าไม่มีป๊าป๊ากับมาม่าคอยบ่นบีบีแล้วใครจะเป็นคนทำ
อ๋อ ใช่
ก็แม่เป็นคนสอนไงป๊าก็ไปทำงานเองไง
โอ้ ให้อาม่าเป็นคนสอน ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดป๊าป๊ากับมาม่าไม่ดุบีบีแล้วใครจะดุใช่ไหม
ก็บอกว่าอาม่าเป็นคนสอน
เออก็อยู่กับอาม่าไปเถอะ
ก็บอกอยู่
แม่เป็นเด็กๆมีหมูกระทะไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วงานวันเกิดเคยจัดไหมคะตอนเด็กๆเค้กอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีอะคะ
มันเกิดเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลย ไม่มีไม่มีไม่มี
ตอนเด็กๆวันเกิดเฮียก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะไม่ค่อยมี
ใช่ ไม่มี
บาสบิลโบไม่มีวันเกิดนะตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่มี
ทำไมอะ
ไม่มีแม่ก็ไม่เอาหมายถึงว่า ในความทรงจำบาสอ่ะคือไม่มีวันเกิด อะไรวะ
มันไม่มี
ไม่แต่เด็กสมัยเนี้ยบีบีอย่างเงี้ยมีวันเกิดทุกปีเลยน่าจะเกิดมาแต่เฮียไม่มีนะ
ไม่มีสมัยก่อนไม่มี
ไม่ได้จัดมีใครเป็นแบบนี้บ้างตอนเด็กๆมีวันเกิดแล้วไม่ได้จัดแต่เฮียไม่เคยได้จัดวันเกิดเลยไม่รู้เลยว่าเนี่ยวันเกิดเป็นไงรู้แต่ว่าถ้าวันเกิดเดี๋ยวจะมีอาโกโกซื้อของเล่นมาให้แค่นั้นเองแต่ไม่มีการจัดอะไรทั้งนั้นเพิ่งมาได้จัดตอนทำ YouTube เนี่ย
อืม มัน มันเพิ่งมาตอนโต
จริงเหรอของมามีแม่จัดให้
จริง
ทุกคนอืมไม่มี
ทุกปี
จัดยังไงคะ
ก็จะมีแบบว่าแม่ก็จะแบบเป็นโต๊ะกินข้าวก็เรียกเด็กแถวบ้านมากินก็จะมีเค้กก็แม่ก็จะทำอาหารแล้วก็แบบว่ากินด้วยกัน
อย่างนั้นเลยเหรอ
เราเห็นไหม
อืม
เขาตีจริงแต่เขาก็รักเรา
แต่แม่ตีจริงแล้วแม่ก็เป็นห่วงเฮียมากนะ ทุกคนดูจับฉ่ายที่เราทำมาครับจำหมดแล้วครับเติมอะไรครับพี่โมอืม
โอ้ยหก
นั
โอเค่ค่ะพอแล้ว
นโอเคเอาผักลงมาหน่อยเอาผักลงมาหน่อยอยากกินผักนี่น่ากินไหมทุกคนไปทำตามกันเลยครับจับฉ่ายสูตรแม่
ขอขอบคุณค่ะ
นี่แม่บุ๊คขอแล้วโอ้โห
มันนุ่มมันนิ่ม
ใช่ค่ะมันนุ่มมากทุกคน
มันละลายอ่ะทุกคนเข้าใจปะนี่ลงมาเลยครับ โอ้โหนี่แล้วก็น้ำจิ้มพริกป่นเนี่ยทุกคน
อันนี้คือแบบ
ที่สุดละ
ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาบอกเลยอร่อยมาก
อืม ราดลงไปแบบนี้โอ้โห
นี่เลยค่ะทุกคน
แล้วก็
แล้วก็กินนะคะ
<coughs> ไปจ้ะเป็นไง
อื้อหือ
ตอนนี้คือหมาลายล้อมนะทุกคนไอ้กล้วยอยู่นี่ไอ้แล็กไอ้แล็กอยู่ไหน
กินแล้วอิ่มแล้ว ไปแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มลูกกูเข้าบ้าน
มาเพิ่งรู้ว่า
เข้าบ้านเลย
ฮะ
จับฉ่ายต้องใส่ผักโขม
อืม
เออมันก็เพิ่งรู้ว่าจับฉ่ายต้องใส่ผักโขม
ไปหาผักหอมหมูบอกแม่ไม่ต้องใส่ไม่ได้บอกถ้าไม่ใส่เราจะไปแจกสูตร
แล้วแม่เอาสูตรจับฉ่ายมาจากไหน
ม่าไง
อ๋ออาม่าให้มาเหรอ
เออม่าก็ต้มไง
จริงปะเนี่ย
ไปยืนดูอยู่ว่าแกใส่อะไรบ้าง
อาม่าคือแม่ของพ่อเฮียนะเป็นคนที่เลี้ยงเฮียมาตั้งแต่เล็กแล้วแม่ค่อยไปพากออกมา
ใช่ ฮะฮะ
ฮึอะไรวะ
ผักไปไหน
เฮียขออภัยด้วยนะวันนี้แบบ energy ทุกคนเพราะเฮียปวดท้องตอนนี้ว่าปวดท้องให้แล้วมะ ปวดท้องมากอะตอนนี้ไม่รู้เป็นเป็นอะไรตอนนี้
ท้องอะไร
ลองถามพานุกับพระพิมพ์ที่ท้องเสียไหม
ทั้ง ทั้งขาทั้งท้องเลยตอนนี้แบบเฮ้ยปวดจริงๆตอนนี้
ไปกินอะไรมา
เมื่อวานเฮียไปกินข้าวกับพวกเอกพานุมาไปกินส้มตำกันมาเจอกันสามวันติดระหว่างรอหมูสุกผมจะเล่าให้ฟังสังเกตว่าพักนี้เฮียแม่บุ๊กบีบีจะไปเจอกับพวกอีพิกไทม์บ่อยมากเอกพานุทับทิมจะบอกว่าไม่รู้ความสัมพันธ์เราอ่ะมันเป็นแบบไหนเว้ยทุกคนแต่เวลาทุกครั้งที่เจอกันอ่ะแม่งต้องมีเรื่องอะไรที่แบบเดี๋ยวนะ <laughs> เห็นนะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อแม่รู้ป่ะหรือป่ะครั้งแรกที่เอกพานุ
โอ้สนุกจังเลย
ยังไม่เล่าครั้งแรกที่เอกพานุมารับเฮียที่หน้าบ้านแล้วไปหาผี รถเขาพังบัสต้องไปนั่งช่วยเขาเข็นอยู่ในคลิปทุกคนจะเห็นเหตุการณ์ที่สองคืออะไรป่ะเฮียขับรถอยู่ดีๆเอกโทรมารถเฮียพังต้องเข้าอู่ซ่อมครั้งที่สามจะมารับเฮียตอนเย็นไปหาผีที่ฉะเชิงเทราขาเฮียเกิดอุบัติเหตุขาหักแล้วก็ไม่ได้ไปไม่พอตอนตกดึกกำลังจะเข้าเครื่อง
เออ
เอ็ม อาร์ ไอ สแกนเท้าสแกนขาเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ พัง
อืม
ซึ่งในโรงพยาบาลเขาบอกว่าไม่เคยพังมาก่อน
อืม
ก็ไม่ได้สแกนเฮียถึงได้ขึ้นรถ ambulance ไปสแกนโรงพยาบาลอื่น เสร็จปุ๊บหลังจากเหตุการณ์นี้นะแม่ฟังนะ
อืมอืมฟังอยู่
ไปพัทยา
โอ้ถ้ามีแต่เรื่องก็ไม่ต้องคุยกันแล้วมั้ง
เฮียก็ไม่รู้มันคือความสัมพันธ์แบบไหนแม่ไปพัทยาเลยป่ะขึ้นเรือไปตกหมึกแม่ฟังให้ดีเรื่องนี้
อ่ะ
ขึ้นเรือไปตกหมึกเรือเราลำใหญ่เหมือนกันเกือบ
ล่ม
แม่รู้ป่ะเจออะไร
เจอเสือ
เสืออยู่ในทะเลบ้างแม่ ขึ้นเรือไปปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรืออีกลำหนึ่งมาชนเรือเรา
โอ้โห
โอ้โห
คงคบกันต่อไม่ได้
เรือชนกันที่ทะเลอ่ะแม่สมมติในเรือเฮียแล้วป่ะกำลังไปอย่างงี้ด้วยแม่เฮ้ยเราจะได้ไปตกหมึกแล้วเรือลำนี้มาอย่างงี้แม่แล้วเขาตะโกนกันอยู่หลังเรือเฮ้ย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 บักก็ดูตอนแรกคิดว่าเขาทักทายกันสักพักหนึ่งไม่ใช่เว้ยบัง
สไลเดอร์หลุด
สไลเดอร์อีกเรืออีกหนึ่งหลุดอ่ะของเรารู้สึกกันศาสตร์อ่ะจะเบี้ยว
แล้ววันนั้นน่ะที่ไปอ่ะคลื่นแรงมากปกติไม่มีคลื่น
สรุปไปตกได้แค่สองตัว
ต้องเอาดวงไปดู
ก็งงเหมือนกันแล้วไม่พอทุกคนล่าสุดเอกพานุไม่เคยโทรศัพท์พังโทรศัพท์ iPhone ครับไปวิ่ง ไปโดนน้ำโทรศัพท์พังก็เลย
วันที่ไลฟ์สดกับเฮียค่ะถ้าใครดูทันอ่ะ
วันที่ไลฟ์สดกับเฮียใช่แล้วโทรศัพท์เขาพังพังเสร็จปุ๊บแม่บุ๊กไม่เคยลืมโทรศัพท์เอกพานุเอาโทรศัพท์มาซ่อมที่
วันแบงคอก
วันแบงคอกที่ห้างเราไปเจอกัน
อืม
แม่รู้ป่ะกำลังสั่งน้ำอยู่บุ๊กบอกป้าโทรศัพท์มาเอ้าแล้วอยู่ไหนเฮ้ยมาไม่เคยลืมโทรศัพท์เลยนะ หาย
โอ้ย
โทรศัพท์ iPhone บุ๊กหายโชคดีแม่บ้านไปลืมไว้ในห้องน้ำ
โอ้โห
เขาไปส่งไว้ประชาสัมพันธ์
เกือบชั่วโมงอ่ะแม่
เกือบชั่วโมงอะลืมไว้อย่างนั้นอะ
โอ้โห
แม่ เกิดมาอายุสามสิบแปดปีไม่เคยลืมโทรศัพท์วันนั้นอยู่กับอีบิคามลืมโทรศัพท์บ้านเราแม่งคอนเทนต์วิ่งเข้าหาจริงๆนะทุกคนเฮียไม่ได้ไปหาคอนเทนต์นะคอนเทนต์มันวิ่งเข้าหาจริงๆนะ เพื่อนๆเลยบอกว่าบ้านเราเนี่ยไม่ต้องหาคอนเทนต์แล้วมั้งเดี๋ยวก็เกิดเหตุนู่นเดี๋ยวก็เกิดเหตุนี่
วันนั้น วันนั้นทำทำกับข้าวแล้วโบถ่ายตัวติดม้า
อ่า เออเออ
คือม้าก็ไม่รู้ว่าโบจะลงมาเช้าขนาดนั้นไง
อ่า
ถ้าถ่ายตัวติดม้าต้องลงมาเช้าเพราะว่าม้าต้องเข้าครัวไง
อืม
อืม
ทำกับข้าวไง
อืม
แล้วมันก็ทำตามปกติแหละ
อ่า
สักเดี๋ยวมันก็ใส่ชุดนอนนะผมฟูใช่ไหม
อ่า
มายืนอยู่ตรงไอ้ตรงตรง
ที่ทำอาหาร
เอาตรงกระจกอ่ะ
อืม
มันก็ทำทำเสร็จมาหันมาโอ้ยเชี่ย
เฮ้ยแม่พูดอย่างนี้ใช่ไหม
คือตกใจจริงๆอ่ะ
แล้วล่าสุดเฮียเจออะไรรู้ไหมทุกคนเดี๋ยวเฮียขึ้นนี้ไปดู
มาก็เฮ้ยเฮ้ยมากก็เฮ้ย
แม่มันอยู่ที่ประตูตรงนี้
อ๋อ
เฮียตกใจดีตกใจมันตอนอาม่ามาจ้าเอ๋อย่างเงี้ย
ตกใจ
ป๊าป๊าคิดว่าผีเฮียคิดว่าผีอะทุกคนมายืนห้อยหัวอยู่งั้นน่ะเฮียก็ไปกินข้าวไปว้าย
ไม่มาทำพยายามทำให้เห็นไง มันไม่มอง
ยิ่งทำอย่างเงี้ยแม่งเหมือนผีแบบยืนอย่างเงี้ย
มองวะ
คนปกติเขาไม่ยืนอย่างนี้หรอกแม่เขาไม่ทำอย่างนี้หรอกเออ
สิ่งหนึ่งที่มาประทับใจแม่เคยรู้ป่ะมันไม่เคยพูดที่ไหนเลย
แม่เนี่ยเหรอ
อืม
มีด้วยเหรอ ต้องมีสิคนเราต้องมีประทับใจการใจเย็นๆนะแม่แมว
ไม่ใช่หมายถึงว่าความรักของเขาที่มีต่อแม่เขาอะ
โอ้โห
อ๋ออ่าอ่า
เหมือนเคยไปไหนด้วยกันก็ไม่รู้ครั้งหนึ่งแล้วเขาว่าลืมของชิ้นหนึ่งไว้แล้วคือเขาเหมือนแบบกังวลกระวายมากเขาก็โทรมาหาบุ๊กว่าแบบเออม้าลืมหมอนสีฟ้าหรืออะไรนั่นน่ะแล้วข้างในมันก็เลยแอบดู <laughs> ขอโทษนะแม่แอบดูว่าคืออะไรคือผ้าถุงยายพับไว้
อ่ะ อ๋อ
เหรอ
เออแล้วเขาลืม
มาผ้าถุงแม่มาพับไว้นอนเหรอ
โอ้ยไปดูที่ห้องดิ
ใช่แล้วเขาลืมแต่เขาอะแบบเหมือนแบบไม่ไม่บอกใครอะไรเงี้ยเขาก็แบบแอบโทรมาหามาว่าแบบว่าหยิบหยิบมาให้หน่อยได้ไหม
อืม
อ๋อแม่จะเอาไปต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรเงี้ย ไป
อืม
ไปไหนด้วยกันนี่แหละแล้วเขาลืมแล้วเขาลืมเอากลับมาแล้วเขาแบบเหมือนแล้วก็แยกรถกันใช่ไหมแยก
ก็จะเอาไปดูเออ
อ๋อมาไปหยิบ
กันแล้วเขาก็โทรหา
อ๋อ
มาให้เขา
เออ
อันนี้เฮียเพิ่งรู้นะ
นี่มา
ถ้าป้าสังเกตห้องนอนเขาเขาจะเอานอนด้วย
เนี่ย
ใช่
เหรอ
เอาไว้ใต้หมอน
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อของคนไทยนะถ้าเอา ผ้าถุงแม่มาไว้ใต้หมอนมานอนอย่างเงี้ยจะหลับฝันดีทุกคืน
จริงเหรอแม่
เหมือนแม่อยู่กับเราด้วยมันจะอยู่กับเราด้วยตลอดเวลาโอเคทุกคนยังไงก็วันนี้หอมปากหอมคอนะทุกคนยังไง
เหมือนอยู่ด้วยกันอะ
มืดแล้วเห็นแต่ตาแล้วเนี่ยเหรอ
ก็ ตอนนี้มืดแล้วเฮียบอกแล้วจะกินยันมืดไปทำตามได้จับฉ่ายสูตรแม่นะทุกคนหมูกระทะเอามากินกันอร่อยมากทุกคนยังไงก็ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะส่วนวันนี้ครอบครัว
ยังไม่ลาค่ะเฮียพระจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตอนนี้เรื่อง
เมื่อไหร่จะจบสักทีอะปะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อน
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ค่ะ วันหน้าเราจะมาเล่าอะไรกันอีกก็มาดูนะคะ
นะ